เออ โอเคอันนี้ช่องพี่กระชานนะครับ ผมมาถ่ายไม่ได้มีอะไรหรอก แต่แค่ผมเจออะไรสักอย่าง มันแปลกมากอ่ะทุกคนสังเกตเดี๋ยวผมวงให้ดูนะ ทุกคน ป้าเอากล้อง ทุกคนสังเกตตรงนี้นะนี่สังเกตนะ สังเกตดีๆนะครับผม
บุคคลที่เดินไปเดินมาตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็น AI ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดส่วนใหญ่นะครับเขา
เนี่ยครับ ทุกคน เห็นคนคนนี้ใช่ไหมครับ นั่นคือตัวของผม นั่นแหละ ตัวของผม นี่คือตัวของผมผมก็เลย <gasps> โอ้ my god นี่มีกูด้วยกูได้มาเจอกับคัชชาสักที แต่นั่นก็เป็น AI ของตัวละครผม ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นแบบรวมคนที่เล่น Roblox หนึ่งในนั้นน่าจะมีผมด้วยนะ เพราะว่ามัน นั่นคือตัวละครผม
เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกกันแดด
คือตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวละครและเป็นผู้ชายนะแต่ก็ ครั้งก่อนผมก็เปลี่ยนเป็นตัวละครนั่นแหละ ก็จบ